ลากตเมธัมมากุศลายสมิงสัมมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิฏฐิคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปัตติยาวิตากวิจารานังวุปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปาชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาพิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังทุกขาปฏิปทังขิปปาพิญญังชันธาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัต